ธงชัยต่อศิลาชัยมันมันมันแก้เกมเก่งไฟแรกเนี่ยมันชนกับผมนะ
อ่า
บอกกันมันมาก
อืม
คือ คนดูเล่นได้เสียครับคือไฟที่สองมันมันเปลี่ยนเกมเลยไม่ต่อยไม่บวกสักแอะเขี่ยขาถีบขาทำอะไรไม่ได้
อ่าอ่า เก๋านะธงชัยมันเก๋า
เขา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 มันแก้เกม
ไอ้ใครที่ไม่เก่งจริงนี่ผ่านธงชัยยากอยู่
ผ่านธงชัย
สวัสดีครับพบกับช่อง Mos Tha-lay นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากมนุษย์หินจูเนียร์นะครับฉายาเขาน่ากลัวมากตะคร้อเล็กเดชรัตน์นะครับสวัสดีครับอืม
ครับสวัสดีครับพี่มาศครับผมสวัสดีครับ
อืม
น้องมอสสวัสดีครับ
ก็จริงๆแล้วเจอกันอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้สัมภาษณ์สักทีหนึ่งหาเวลาสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวกูถามก่อนตอนนี้มึงนี่คนที่ไหนเกิดที่ไหน
คนโคราชครับพี่มาศคนบัวใหญ่
บัวใหญ่
เบอร์บัวใหญ่เมืองมวยครับเมืองค่ายครับใช่ใช่
อ๋อบัวใหญ่เมืองมวยเลยเนี่ย ที่บ้านมึงนี่มีนักมวยกี่คนต่อยมวยกี่คนมีพี่น้องกี่คนเอาง่ายๆก่อน
โอ้ พี่น้องทั้งหมดครับมีหกคนครับพี่มาศ
หกคนผู้ชาย
ผู้ชายสาม
ผู้ชายสามผู้ชายมี ใครเป็นนักมวยบ้างไหม
เออพวกโทษทีผู้ชายสี่คนเอ้ยจำผิดแล้วเนี่ย
อ๋อผู้ชายสี่
<laughs> จำพี่น้องผิดแล้วผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองครับผมครับผม
เออ ผู้ชายสี่คน ผู้หญิงสอง
ผู้ชายสองครับ
แล้วผู้ชายสี่คนนี่มีใครเป็นนักมวยบ้างเนี่ย
ชกมวยสามคนครับมีพี่คนโต
มี คือ
คีรีศักดิ์เอกมิตร คีรีศักดิ์เอกมิตร
คีรีศักดิ์เอกมิตรเคยเข้ามาต่อยในกรุงเทพไหม
เคยต่อยกรุงเทพด้วยครับอยู่ค่ายแฟร์เท็กซ์สมัยก่อน
อืม อ๋ออยู่แฟร์แท็ก
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่ง
ก็ชาติชายน้อยชาวและอ้อยพี่ชายแล้ว
อ๋ออันนี้มนุษย์หินเขาเรียกอะไรฉายามนุษย์หิน
มนุษย์หินครับมนุษย์หินผมก็เลยเป็นมนุษย์หินจูเนียร์เขาตั้งขึ้นมา
อ๋อแล้วก็มามีมึง
มีผมแล้วก็มีน้องชายคนสุดท้อง
ต่อยป่ะน้อง
คนนี้ไม่ต่อยมวยครับเรียนหนังสืออย่างเดียว
อ่า
สมัยก่อนนะครับมันให้ไม่ต่อยมวยแล้วไม่ยอมต่อย พี่ชาติเลยบอกถ้ามึงไม่ต่อยมวยมึงเรียนหนังสือนะเออมึงเรียนเก่งจริงไง
แล้วแล้วตัวนี้ก็เรียนจบหมดแล้ว
จบไปแล้วครับทำงานเป็นนายธนาคารก็สบาย
อืม อ๋อเป็นนายธนาคารด้วย
ครับใช่
เออ แล้วมึงต่อยมวยนี่เริ่มแรกเลยต่อยมวยยังไง
สมัยก่อนขับตามพี่สมัยก่อนค่ายผมเป็นบ้านบ้านนักมวยนะพี่มาศ
ตามพี่ อ่า
อยู่ที่บ้านตะคอเนี่ยบ้านตะคอนะชื่อมวยผมเนี่ย
อ่าบ้านตะคอ
ครับค่ายมวยเขาเรียกค่ายมวยศิษย์ครูออสผมอยู่กับศิษย์ครูออสมาก่อน
อ๋อค่ายศิษย์ครูออสนะนะอ๋อก็อยู่บัวใหญ่เหมือนกัน
ครับคนกุฏิ ครับ บัวใหญ่บ้านเลยบ้านตะคอเลยครับ
อื
ครับ
ม
แสนไกลกังวานน้อยนี่ครับอยู่ด้วยกันไกล
โอ้นี่ตระกูลมวยพวก
คนมวยครับใช่
ของครูออสนี่ตระกูลมวยทั้งหมดเลยมวยดังๆทั้งหมด
ครับใช่ ใช่ครับพี่มาศ
อ่าเริ่มเริ่มต่อยมวยตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนอายุแปดขวบครับตอนนั้นอยู่ประมาณอยู่ป ห้าแปดขวบใช่ครับแปดขวบ
ปห้าแปดขวบอืม
ก็พอดีครูออสแก ไปบรรจุที่นั่นไปสอนวิชาคณิตศาสตร์เป็นครูประจำโรงเรียน
อ๋อครูออสนี่ไม่ใช่คนที่นั่น
ใช่ไม่ใช่ครับเป็นคน
แต่ไปเป็นครูอยู่ที่นั่น
เป็นครูที่นั่นครับ
ก็เลยมาทำมวยด้วยอืมแล้วมันก็เลยไปซ้อมกับเขา
ใช่ครับ ก็เลยซ้อม
แล้ว
ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงที่มาที่ไปเนี่ยทางเราทางพิชาติเนี่ยมีค่ายมวยอยู่ก่อนเขาเรียก
พี่ชายมึงอะนะอ่า
ใช่เรียกค่ายมวยเนตรก่อสร้าง
เนตรก่อสร้างอ่า
สมัยก่อนที่บัวใหญ่คนคนแถวนั้นจะรู้จักดี
อืมอืมอืม
แกก็ทำมวยทีนี้ครูวัดแกมาบรรจุแกก็เลย มามาเล่นด้วย
อื
เล่นไปเล่นมาโอ้แกไปต่อยครั้งหนึ่งที่บ้านข้างๆหมู่บ้านครูวัดนะครับตำนานแกเคยไปต่อยครั้งหนึ่งแล้วแกแพ้แล้วแกแกบอกแกไม่ต่อยได้ไหม
ม อ่า
แกอยากมาออกกำลังกายมาจับเป้า
ใคร
ครูออสครูออสสมัยก่อนนะพอ
อืม อืม
แกจับเป้าเก่งทีนี้
อ่าแต่ครูออสนี่ไม่ได้เป็นนักมวยไม่ได้อะไรนะ
แกก็เลยเป็นครูสอนมวย ไม่ได้เป็นนักมวยครับไม่ได้เป็น
แต่จับเป้าเก่ง
จับเป้าเก่งสอนมวยเก่ง
เออเนี่ย อืมอืมอืม
นี่คือที่มาของค่าย
แล้วมึง แล้วมึงต่อยครั้งแรกนี่ต่อยที่ไหนแพ้ชนะครั้งแรก
ครั้งแรกรู้สึกว่า เขาให้เสมอมั้ง
อื
เขาก็จับเสมอต่อยครับ
ม ค่าตัวตอนนั้นก็แปดขวบใช่ไหมอืม
ได้ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้
เวทีครั้งแรกเป็นเวทีพื้นที่เขายกขึ้นมาบ้านนอกครับเป็นเป็นดินนะครับแล้วก็เอาเอาไอ้
อ่า ดิน เอาผ้าใบปู
ใบปูแล้วก็เชือกข้าวครับ
อ๋อไม่ได้เป็นเวทีแบบ
นะครับ ไม่ใช่มีครับ
แบบนี้นะอืม
ครับครับครับรุ่นรุ่นเก่าๆ
ครั้งแรกเลยแล้วมึงต่อยอยู่บ้านนานไหม
ต่อยอยู่บ้านเจ็บสามสิบสี่สิบทีนะครับต่อยอยู่ล่าถอยอยู่แถวแถวบัวใหญ่แถวงานงิ้วต่างๆต่อยเยอะอยู่กัน
สมัยมึงเด็กๆนี่มึงก็น่าจะรุ่นๆพวกไอ้บาสนะ
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันรุ่นกัน
ต้องต่อยเคยเคยต่อยกันไหมตอนเด็กๆไอ้บาส
เคยเคยไปบ้านในบ้านนะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับเคยไปยืนผมมีสี่คนให้บ้านเรียกมีผมมีก้องไกล
อืม อืม
มีไกลวันน้อย
อืม
ไอ้บาสเรียกเรียกคนผอมสุด
ใครอะ
เรียกไกลวันน้อยไอ้นั่นเก่งสุด
เหรอ
นะครับที่นั่นตอนนั้นนะครับตอนตอนต่อย
แต่ก็แพ้ไอ้บาส
นะครับแพ้บาส
อืมเพราะไอ้บาสนี่มันอัจฉริยะตั้งแต่เด็ก
โอ้ตัวยะ โอ้แถวบ้านเขานะกินเขายากครับในหมู่บ้านเขานะครับกินยากนะครับ
<laughs> อ๋อไปต่อยในหมู่บ้านเขาเลย
ใช่กินยากกินยาก
แล้วมึงยังไงถึงเข้ามาต่อยในกรุงเทพมายังไงตาม
ก็จุดประสงค์หลักก็ตามพิชาติมา
อืม
คือพิชาตินี่มาอยู่กับอาจารย์สุรัตน์ก่อนเพราะว่ามาเรียนต่อมสว
อ๋อมาเรียน
คืออาจารย์สุรัตน์เขาเขามีโควต้าสมัยก่อนพิชาติอยู่เรียนอยู่ชัยภูมิแล้วแกได้โควต้ามาที่มสว
อืม ก็เลยมาอยู่กับซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์
ภาษา ครับผมก็พอดีผมจบมสาม
มึงก็เลยตามชาชาชายน้อยมาด้วย
หนีครูออสมาโกรธทุกวันนี้
แต่สมัยนั้นมันยังไม่มี
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มีเซนไม่มีอะไรเป็นหัวหน้านะ
ครับใช่ใช่
สมัยนั้นยังไม่มี
ครับใช่
อ๋อมันก็เลย
มาเรียนหนังสือ
หนีมาอยู่มาเรียนหนังสือในกรุงเทพ
จบจบมสามก็มาเรียนกรุงเทพมสี่ที่นี่
อืม
ครับผม
แล้วเรียนจบไหมมึง
จบครับจบปริญญาตรีนะครับอย่างนี้
อ่ามึง ปริญญาตรีนี่จากมหาลัยไหน
จากไอ้จันเกษมครับวิทยาครูจันเกษม
จันเกษม อ๋อจันเกษมนี่นักมวยเยอะนี่เรียนนั่น
ครับ ใช่ครับ
ไอ้เป็ดก็
นายรุ่น
จันเกษม
รุ่นรุ่นพี่ครับ
อืม
รุ่นพี่สำราญทองจอไอจอมทัพพวกนี้เยอะเยอะเจริญทรัพย์ก็เรียนที่นั่น
อ่า แล้วมึงเข้ามาต่อยนี่มาอยู่กับอาจารย์สุรัตน์นี่ตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ คือยังไม่เต็มร้อยมั้ง
ตอนนั้น ร้อยปอนด์ครับยังร้อยปอนด์พอดี
ก็เข้ากรุงเทพได้เลยอืม
เข้ากรุงเทพได้เลย มาต่อยกรุงเทพครั้งแรกหกครั้งนะครับผมแพ้หมดเลย
<laughs> เออ ต่อยที่ลุมพินี
ลุมพินีเลยต่อยลุมพิลุมพินีรอบบ่าย
อืม
เมื่อก่อนจะมีลุมพินีรอบบ่าย
เข้ามานี่หกครั้งแพ้หมดเลยเหรอ
แพ้หมดเลยหกครั้ง
ท้อไหมตอนนั้น
ท้อท้อคือท้อแล้วไปไม่ได้ไงเพราะว่าติดเรียน
อืม
ถ้าถ้าถ้าคนเท่าปกติคงท้อคงกลับบ้านไปแล้วแหละแต่เรา
อืม มึงไปไม่ได้ต้องติดเรียนอยู่อืม
คาคาเรียนนะครับเรียนไปไหนไม่ได้ก็ต้องสู้จน
อ่าอ๋อช่วงนั้นก็คงน่าจะมสี่มห้ามหกไหม
จน ครับตอนมสี่ครับมสี่
อืม
มสี่หกเดือนแรกนี่แพ้ตลอด เก็บจะอยู่ไม่ได้แล้วแหละดีมามาไฟสุดท้ายที่ชนะเขาเอา
ไฟที่หกหรือไฟที่เจ็ดไฟชนะใคร
ไฟที่เจ็ดไฟที่เจ็ด ใช่สตอเกียรติวิเชียร
สตอเกียรติวิเชียร
ตอนนั้นเฮียชุนไอ้สตอมันดังมากในภาคใต้ร้อยปอนด์นะครับ
อืม อืมมวยใต้
เขาคงเอาเอาผมเอาผมให้ให้ให้ไอ้สตอเตะเล่น
อ่า
ต่อยคู่ก่อนเวลาคู่แรกรายการเงินล้านนะครับ
อืมของรายการ
ของดาวรุ่งทีวีสีเจ็ดเงินล้าน
ทีวีสิทีวีสีเจ็ดก็ของคุณสมภพสมัยก่อน
ครับใช่สมัยก่อนครับใช่
อืมสมัยก่อนของคุณสมภพแล้วต่ออยู่อีกนานไหมกว่าจะ มาดูมีแววเป็นยอดมวยเนี่ย
ก็พอชนะสตอไฟที่เจ็ดนะครับ
อืม
ผมก็ ชนะมาตลอดสิบกว่าไฟ นอกกาวลูดมาก็เลยดังก็เลยมาพอพวกก็ได้มาต่อยกับพวกอยู่ในเกรดเอของมวยรุ่นเล็กกันนะครับสมัยก่อนมวยรุ่นเล็กจะดังมาก
ร้อยร้อยสี่ร้อยร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อยร้อยร้อยสี่ร้อยห้าปอนด์ร้อยสี่ปอนด์ร้อยสามปอนด์เนี่ยยังไม่ถึงร้อยห้าปอนด์
อ่า
ยังไม่ถึงพวกพึ่งหลวงอยู่แค่ไอ้แซมสันแสนไกล
อ๋อ
สิงห์ดำ
โอ้ยนี่มึงมึงต่อยกับใครมึงเนี่ยช่วงนั้นช่วงที่ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งเนี่ย
ก็ต่อยต่อยมวยต่อย ต่อยไอ้ฤทธิเดช
ฤทธิเดชสอเพื่อนจิต
ต่อย ครับปานทองณพัทยา
ปานทองนภัทยาพวกนี้มีชื่อ
ไอ้แซมสันครับแซมสันแสนเมืองน้อยก็ต่อยกัน
มึงต่อยแก้จ่อยด้วยเหรอแพ้ชนะ
ต่อยต่อยครับ แพ้มันแต่ว่าแต่ว่ามันคงเจ็บตัวที่สุดแหละ
แพ้ อืม
ได้ยินข่าวได้สัมภาษณ์มอทะเลว่าเจ็บตัวที่สุดในชีวิต
อ๋อแพ้มึงเนี่ยนะ
แพ้ผมครับฤทธิเดช
เออเอ้ยชนะมึงเนี่ย
ชนะชนะผมแต่แพ้
แต่มันก็เจ็บตัวที่สุดในชีวิต
ครับ
สมัยมึงต่อยมวย เคยได้เป็นแชมป์ไหมเคยได้ชิงได้อะไรไหม
เคยได้ชิงครับครั้งหนึ่ง
ร้อย
ร้อยแปดปอนด์
ชิงกับใครตอนนั้น
กับธงชัยต่อศิลาชัย
โอ้โหมาหาหินตัวนี้เหนียวนึบอะนะ
ผมต่อยมาสองทีนะครับ
เออ
ไฟแรกผมต่อยมันได้นับแปด
อืม
ยกแรก
อืม
มันนอนมาครับมันนอนเหมือนกับมันคงคิดว่ามันจะสู้หรือไม่สู้มันนอนนิ่งไว้ไม่ลุกแล้วมั้งนับแปดปุ๊บยืนขึ้นมานิ่งเฉย
อืมแล้วแพ้ชนะครั้งแรกที่ต่อยนับเนี่ย
แพ้ครับ
มึงก็แพ้มันอีก
มันตื้อมาเรื่อยธงชัยมันตื้อมากินมาทีนิดนิดยกสี่หมดยกไอ้ต้นยกห้าครับผมถีบเล่นนะครับ ไปต่อสี่ห้าหนึ่ง
อ่า
มันเกี่ยวขาผมเงี้ยแล้วมันแทงเข้าพุงจุก ไล่ตื้อจนมันผ่านแล้วแม่งหมดยกพอดีหาจุกพอดีมันชนะ
อืมโอ้โหมันก็ต่อยใช้ได้เลยนะระดับพวกธงชัยต่อศิลาชัย
นะครับ ก็พอครับพอเขาแกก็มาทำฟอร์มใหม่
อืม
ครั้งที่สองก็ขอให้เขาให้ชิงแชมป์เลย
ชิงกับใครอีกครั้งที่สอง
ชิง ชิงเลยธงชัยเลยครับตอนครั้งครั้งที่สองชิงครั้งที่
อ๋อมึงชิงสองครั้ง
ชิงครั้งเดียวครับครั้งเดียว
อ๋อครั้งแรกต่อย
ครั้งแรกคือแพ้แล้วก็กลับมาทำฟอร์มใหม่มาชนะรัตนชัย
แพ้
ววราพล
อ่าตัวนี้ก็เก่งอยู่
แล้วก็ แล้วก็กลับมาชิงก็เขาให้ชิง ธงชัยให้ชิงช่วงนั้นช่วงนั้นเขาให้อย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาเป็นน่าจะเป็นวิธีการของเฮียทรงสมัยก่อนนะครับ
อืม
เขาตอนนั้นพิชิตจะชิงแชมป์โลก
อ่า
แล้วผมต่อยหมัดเก่ง
อ่า
เขาผมผมต้องนั่งนั่งเรือนะครับจากสมกรไปสนามศุภ ไปหาอาจารย์
สุดใจอ๋อเมื่อก่อน
สุดใจที่ว่า ใต้ถุนใต้ถุน
พี่พี่ พิชิตพิชิตหรือพิชิตน้อย
พิชิตพิชิตใหญ่นะครับ
พิชิตใหญ่อ๋อสมัยนั้นไปซ้อมอยู่สนามศุภ
ครับแต่ตอนชิงแชมป์โลก ใต้ใต้ถุนสนามศุภใช่ใช่ครับใช่กับครูสุดใจ
ใต้ถุน อืม อ่าเพราะพี่ก็เคยซ้อมอยู่ที่นั่นอยู่อืม
ผมก็ได้วิชาแกมาเยอะเหมือนกันตอนไปซ้อมเนี่ย
ได้จากอาจารย์สุดใจอะนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ของกูนี่กูได้จากธรรมัดนะกูได้จากอาจารย์ทั้งหมดอืมเพราะสมัยเราต่อยมวยไทยเราไม่ได้ ไม่มีหมัดเรามาได้หมัดตอนมาอยู่กับอาจารย์สุดใจนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วสมัยที่มึงต่อยนี่ ดังๆนี่สมัยดังๆเลยนี่ค่าตัวสูงสุด
ได้ตอนชิงแชมป์แหละครับ
ก็ธงชัยอะนะ
ครับใช่ผมได้รู้สึกได้แปดหมื่นมั้งครับ
แปดหมื่นสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะอยู่อืม
ก็เยอะอยู่ครับแต่ผมยืนพื้นที่ห้าหกหมื่นอยู่นานเหมือนกันนะครับช่วงช่วงนั้นเพราะตอนนั้นผมต่อยขึ้นมาคือเป็นมวยรุ่นเล็กที่ที่ผมว่า
อืมอืม คนนิยม
คนนิยมใช่ใช่คนชอบดูเยอะใช่ก็จัดเป็นคู่เอกได้ครับ
คนดูชอบ อ่า
แสนไกลแสนเมืองน้อยชะแลงเป๊ปซี่กลุ่มนี้กลุ่มยืนเป็นคู่เอกสิงห์ดำกลุ่มนี้บนบนมันอยู่
อืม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 
ที่เป็นมวยรุ่นเล็กที่ขึ้นมาเป็นคู่เอกได้เก็บเงินล้านได้สมัยก่อน
เรื่องมึงต่อยนี่มึงมีไหมที่ว่าประทับใจต่อยกับใครที่ว่าประทับใจเลยอ่ะ
ก็ฤทธิเดชสบจิตฤทธิเดชนี่คือยอดมวยที่เก่ง
นี่มันนี่มันก็เก่งอยู่นะฤทธิเดชสอเพิ่นจิตเนี่ย
ครับเมื่อก่อนเขามองว่าเก่งที่สุดในโลกในในในรุ่นร้อยปอนด์นะครับสมัยก่อนฤทธิเดช
อืม อ่า อ่าฤทธิเดช
เขาดังมากฤทธิเดชนี่ดังแบบดังรุ่นเล็กนี่โหเสถียรนี่เบอร์หนึ่งของสบจิตสมัยก่อน
อืมใช่ฤทธิเดชมันดังอยู่ตอนนั้นมันเล็กๆมันเก่ง
ใช่ใช่ เก่งมาก
อืม แล้วมีไหมต่อยไฟไหนที่ว่าเจ็บตัวที่สุดเนี่ย
เจ็บที่สุดเหนื่อยมากกว่า
อ่า
ไอ้แซมสัน
โอ้ยจ่อย
ไม่เจ็บเนี่ย
แม่หายใจได้จ่อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ต่อยกับมันนะ
มึงต่อยแค่จ่อยกี่ครั้ง
มัน ต่อยครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับเจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่แต่เหนื่อยโอ้โหแต่มันเจ็บแต่เราเหนื่อยต่อยยังไงมันตื้อ
อืมไอ้จ่อยมัน
ต่อยทั้งฟันหัวแตกทั้งเตะขาก็เดินขยักขยิกมาหาอย่างนั้น
มวย มันเป็นมวยปอดใหญ่นะมัน
โอ้สุดยอดจริงๆครับครับต่อยเหนื่อย
ขยันน่ะ แล้วใครที่มึงคิดว่าต่อยยากที่สุด
ธงชัยต่อศิลาชัยไฟที่สองนะ มันมันมันแก้เกมเก่งไฟแรกเนี่ยมันชนกับผมนะ
อ่า
บอกกันมันมาก
อืม
คือ คนดูเล่นได้เสียครับคือเขาต้องจัดใหม่อ่ะ
อ่าอ่า อืมอืม
ไฟที่สองมันมันเปลี่ยนเกมเลยไม่ต่อยไม่บวกสักแอะเขี่ยขาถีบขาทำอะไรไม่ได้
มันเก๋านะธงชัยมันเก๋า
เขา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 มันแก้เกม
ไอ้ใครที่ไม่เก่งจริงนี่ผ่านธงชัยยากอยู่
พลาดธงชัยยากครับ
ธงชัยต่อศิลาชัยอืม
ครับใช่เก่าเก่ามีเขาพัฒนาการความคิดเขาดีเขาจะบูก็ได้เขาจะก็ได้นะธงชัย
อืมมันมันมันเก๋าอยู่
มันหลายวิธีถึง
เราเคยดูมันต่อยหลายครั้ง
มันถึงอยู่ได้นานในในมวยนะครับมันอยู่ได้วงอยู่ได้นานมาก
อืม
ถึงปีสี่ห้ามันถึงเลิกนะผมเลิกปีสามเก้ามันเลิกปีสี่ห้า ไอ้ธงชัยต่อศิลาชัย
มึงกับธงชัยรุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันครับเพื่อนกัน
หนึ่งห้า
ขับบ้านเดียวกัน
ธงชัยมันก็
โคโคราชเหมือนกัน
อ๋อแต่คนละอำเภอ
โคราชอำเภอครับผม
อืมอืมอืม แล้วมึงมีไหมสมัยตอนมึงต่อยมวยเนี่ยนักมวยในดวงใจของมึงเนี่ยมีไหม
นักมวยนะครับ
น่าจะ
มีครับมี
ชาติชายน้อย
ใช่พี่ชายคือครับคือถอดแบบมาเขาอยู่เขาเหมือนกับเป็นพี่แล้วก็เป็นครูแล้วก็เป็นพ่อผมนะอยู่ด้วยกันมาติดกัน
อ่าพี่ชายมึง มึงก็ชาติชายน้อยนี่ห่างกันกี่ปี
เจ็ดปีหกเจ็ดปี
ชาติชายน้อยมัน
แกศูนย์แกศูนย์แปดผมหนึ่งห้า
โอ้ยเจ็ดปี
เจ็ดปีครับแต่ว่าเหมือนกับ
หมอก็เป็น เป็นครูด้วย
คู่คู่ด้วยครับ
เราก็ต้นแบบมาจากชาติชายน้อยเลยพี่ชายเรา
ก็บล็อกบล็อกขึ้นมาครับตามตามแกเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตก็ตามตามกันมา
อืม แล้วตัวนี้ หลังจากมึงมาเลิกมวยปีไหนเด้
ปีสามเก้าครับ
สามเก้าผลสุดท้ายต่อยกับใคร
ต่อยกับพลังเพชรเพชรอาภรณ์
โอ้พลังเพชรเพชรอาภรณ์ออกค่าย
ครับใช่ของของพี่จันทร์ใช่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 
พี่ของไอ้จันป่ะอ่า แล้วทำไมถึงเลิกตอนนั้นต่อยค่าตัวเท่าไหร่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
สี่หมื่น
สี่หมื่นแล้วทำไมมันถึงเลิกอ่ะ
สี่หมื่น จบคือผมเคยตั้งปริญญาในการต่อยมวยไว้ว่าเรียนจบปริญญาตรีจะเลิกมวย
อืม อ๋อ
นี่คือความตั้งใจของผมที่ที่ต่อยมวย
อืม
นะครับว่าเออเรียนจบเลิกทำลองทำอย่างอื่นดูสิ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องเรื่องสภาพร่างกายไม่ได้เจ็บอะไรนะครับต่อยกับพลังเพชรเหนื่อยเหนื่อยแล้วลงมาเฮ้ยแบบเหมือนกับเลือดเป็นเรื่องสมองไม่ทันมันจำใครไม่ได้เว้ยพี่มาศ
ตอนมึงเลิกเนี่ยอายุก็ยังไม่เยอะดิยี่
ไม่เยอะครับจบยี่ห้าปียี่ห้าปีจบปริญญาตรีผมเลิกเลย
อ๋อมึง อ๋อยี่ห้าอืมอืมอืมค่าตัวสี่หมื่นนี่ถือว่ายังเยอะอยู่นะแต่ก็เราเรา
ใช่ใช่ มาช่วงนั้นก็ไอ้อัศวินดำเขา
อ่า
เขาดึงมวยดังๆไปอยู่ไงเขาก็ใช้ค่าตัวเยอะ
อ่า
สมัยก่อนช่วงตรงไอ้ท่านเสวกแกดึงมวยดังๆของของของ
เท่าที่กูรู้มึงเคยไปต่อยสากลด้วยไหมฮะ
ต่อยสากลอยู่สองปีอันนี้นี่คือ
หลายครั้งไหมต่อยสากลหลายครั้งไหม
เจ็ดครั้งครับเจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้งอ๋อ
ครับเจ็ดครั้ง
อยู่กับคุณ
สมภพ
คุณสมภพ
ใช่มันก็เป็นเงื่อนไขของการต่อยมวยช่วงปีเขาเขาได้เงินกันนะครับช่วงปีสามหกสามเจ็ดเนี่ยเขาดึงผมมาต่อยสากลเนื่องจากว่านภาเสียแชมป์โลก แล้วพี่อื่นแกไม่มีใครแกไม่มีใครสร้างครับแกไม่มีใครสร้างแกมีแค่สมานที่ยังไม่ถึงเขายังไม่ยังคนยังไม่ดังเขาเอาผมไปโปรโมทก็ผมก็ต่อยสากล
อืมอืมนภาอืม อืม แล้วจะต่อยมวยไทยแล้วมาต่อยสากลนี่เป็นไง
โหมันคนละอย่าง
คนละอย่างอันไหนยากง่ายกว่ากันนะ
โอ้ก็สากลมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับถ้าคุณไม่ใจจริงๆต่อยยากนะครับ
อืม
มันเป็นเอาพี่ดูดิปีหนึ่งต่อยสามครั้ง
ครั้งหนึ่งเขาให้เท่าไหร่ค่าตัว
ตอนนั้นให้ผมครั้งไปละแสน
ก็ถือว่าโอเค
แต่ว่าแต่เขาก็มีเงินเดือนให้ผมนะเดือนละสองหมื่น
อืม
พี่แกให้แต่ว่าช่วงนั้น ให้ผมเดือนคือผมผมพอผมมาต่อยครั้งแรกปุ๊บเดี๋ยวผมบอกผมไม่ต่อยแล้วผมก็หยุดไปอีกผมบอกผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่ถอดไปอีก เขาก็ง้อผมพี่ใหญ่นั่นแหละ
อ่าพี่ใหญ่พอรู้ว่าอาจารย์สุรัตน์เนี่ย
พี่ใหญ่ ใช่พี่ใหญ่ก็เหมือนกับ
เขาเขานับถือพี่ใหญ่นับถือคุณสมภพอืม
เออ ใช่ ใช่ครับเหมือนกับแกบังคับให้เราต่อยแหละเราก็ยังอยากต่อยมวยไทยว่าเรามีภาระมีอะไรที่ต้องใช้จ่ายใช่ไหมแต่ผมบอกผมผมผ่อนรถอยู่เขาก็ผ่อนรถให้ผมนะตอนผมต่อยสากล
เออแล้วกูถามนี่อาจารย์สุรัตน์นี่แกดุไหมได้ข่าวมาโอ้โหนักมวยหลายๆคนมวยเก่าเนี่ย มึงขี้เกียจนั่นแหละไปอยู่กับอาจารย์นี่ดีหมดไม่ว่าแต่ไอ้จันไอ้เซียน หลายๆคนที่จริงอาจารย์แกเป็นคนดุไหม
ความจริงแกเป็นคนใจดีนะครับคือเขาเรียกทรงแก
อ่า
ก็แกปั้นตัวเองมาแบบนี้ครับ
อืม
นะแกปั้นตัวเองมาแบบนี้แต่ลึกๆแล้วแกเป็นคนที่ใจดีนะครับ
ใจดีนะ
ครับแกอาจจะปากร้ายแกด่าด่าตลอดแหละด่า
อืมเพราะอย่างพี่ก็สนิทกับอาจารย์มาตั้งแต่สมัยซ้อมอยู่กับคุณสมภพ
ด่าทุกคน ครับ
ต่อยสากลน่ะเพราะอาจารย์สุรัตน์นี่เขาจะสนิทกับพี่ใหญ่เขาจะนับถือพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็จะเจออาจารย์มาตั้งแต่รุ่นนั้นนะตั้งแต่ปีสองเจ็ดสองแปดนั่นเราก็รู้จักอาจารย์สุรัตน์แล้วก่อนหน้านี้เราก็รู้จักในฐานะหัวหน้าค่ายอืมแต่จริงๆแกเป็นคนใจดีใช่ไหม
ใจดีครับแก
แล้วเรื่องเงินนี่อาจารย์
ชัวร์ครับผมต่อยเสร็จยัง ยังไม่ได้ออกจากเวทีเลย
อืม
ดูหน้าเพราะว่าแม่ผมจะมาผมก็แกก็แจกแบ่ง ผมก็ส่งให้แม่ไปเกิด
แต่ค่าตัวเขายังไม่ได้จ่ายคืนนั้นนะเด็
จ่ายขึ้นสมัยก่อนจ่ายเลยครับ
อย่างของพี่ต่อยศึกวันทรงชัยเนี่ยพี่ต่อยวันศุกร์โอเคอาจจะจ่ายมาสักสองหมื่นสามหมื่นแล้ววันอังคารก็ถึงจะมารับถ้าต่อยวันอังคารก็วันศุกร์ถึงจะมารับ
ของ ของพี่อึ่งจ่ายเลยครับ
อ๋อของคุณสมภพจ่ายเลย
จ่ายเลยครับจ่ายเลยผมก็ได้ทุกครั้งนะครับมาถึงเต็มที่ก็ถ้าแม่มาก็มาถึงค่ายก็จ่ายแกก็แจกเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ดูแลเงินตัวเองได้ผมมีแต่บางคนเนี่ยก็จะเก็บให้
แบ่งยังไงอาจารย์แบ่งห้าสิบห้าสิบอ๋อโดยปกติของค่ายมวยทั่วๆไป
ห้าสิบห้าสิบครับใช่ ครับทั่วไปให้
อืม
แต่บางทีก็ได้ทิปถ้าต่อยดีก็ให้เกิน
อ่า แล้วแกหักไหมติ๊บพวกเนี้ย
ไม่ไม่ค่อยหักไม่ให้ทิป
ไม่หักส่วนมากก็จะให้
ไม่ค่อยให้ทิป
อืม
ผมจะได้อาชีพบ่อยๆไปแล้วเพิ่มไปละสองสามหมื่นได้เรื่อยครับอาชีพ
อืม
ได้เก็บทุกไฟ
พอมวยอย่างมึง
ครับ
มันต้องได้ติ๊บตลอดอยู่แล้วแหละ
ใช่ เป็นรองไง
ถ้าเป็นมันสมัยนี้นะโอ้โหมันได้เยอะอะ
เมาเมาหมัดอยู่ทำไม ไม่กล้าไปต่อยแล้วจะบอกให้
เออ แล้วหลังจากเลิกมวยไปแล้วไปทำงานอะไร
ไปทำงานเลิกมวยก็ไปทำไปทำงานบริษัทนิรันดร์ครับคอนโดขายคอนโด นิรันดร์ซิตี้สมัยก่อน
อ๋อ นิรันดร์ซิตี้แถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ๋อ
ใช่ แถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งใช่ใช่
อ๋อมึงก็ทำอยู่ตรงนั้น
ตั้งแต่จบเลยครับ
อืม
ทำแต่จบปีปีสามเก้าแล้วปริญญาจบก็สี่ศูนย์ก็เริ่มทำงานที่นั่น
อื
เป็นพนักงานเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆทำมาจนทำตอนยี่สิบปีนะครับทำที่นั่น
ม อืม
เพิ่งลาออกมาตอนปีหกศูนย์นี่
มึงเพิ่งลาออกมาปีหกศูนย์อ๋อก็ไม่กี่ปีนี่หกเจ็ดปี
พอดีเจ้านายเขาเสียก็เลยลาออก
อ๋อ เพราะรู้สึกตรงนั้นนะนักมวยมีนักมวยทำ
มีคนแรกก็คือสำราญทองเกียรติบ้านช่องทำก่อน
อ๋อน้อยเป็ดนะ
ทางเป็ดที่ตายไปแล้วนะครับทำด้วยกันทำคู่กันมาเป็นนักมวยที่สร้างคอนโดได้ผมกับพี่ไก่
อ่าอ่าอ่า อืม
ทุกอย่างผมจัดการหมดแล้วครับในเรื่องคอนโดเรื่องการสร้างตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่ม
วางฐานรากใช่ครับตั้งแต่วางครับ
วางคานวางอะไรเลยเหรอ
ไม่มีความรู้แต่เป็นทุกอย่าง
อืมอืมอืม
นะครับ ใครสั่งเหล็กมาเกินไม่ได้กินผมหรอก
อืม
ตีกันเฮ้ยมันเกิน
อ๋อ
ใช้คือใช้ เราพออยู่เราอยู่นานแล้วก็ใช้ประสบการณ์ไอ้ตึกแค่นี้เหล็กขนาดนี้เข็มขนาดนี้
อืม
นะครับไฟขนาดนี้
อ่าเราเราพอรู้
เราก็ใช้ใช้ประสบการณ์พอรู้
จากประสบการณ์ทำงานมาจากเริ่มต้นเนี่ยนะ
ใช่ทำงาน ว่าเราทำตั้งแต่เริ่มต้นเราจะรู้ว่าอะไรมั่งขออนุญาตแบบไหนทำอะไรยังไง
อืม อืม
ก็จะรู้กระบวนการของการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ
หลังจากเลิกมวยทำงานแล้วตอนนั้นก็แต่งงานแล้วไหม
แต่งานตอนปีสี่
ยัง
สี่ สี่ศูนย์ครับสี่ศูนย์ ยี่สิบมีนาคมสี่ศูนย์แต่งงาน
อ๋อแต่งงาน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็มีที่รู้มีลูกสองคน
ลูกสองคน
ไอ้ผู้หญิงนี่คนโต
ผู้หญิงคนโตครับ
ผู้หญิงนี่เพิ่ง เพิ่งจบรับปริญญาไป
ใช่ครับใช่เพิ่งจบปริญญาไป
อายุเท่าไหร่ไอ้ลูก
อายุยี่สิบสามครับ
โอ้
ยี่สิบสาม
จบเร็วกว่าพ่อพ่อยี่ห้า
ใช่ใช่อายุยี่สิบสาม
และไอ้คนเล็กกับผู้ชาย
คนเล็กนี่เรียนอยู่ม ธรรมศาสตร์แต่ว่าจบแล้วใบหนึ่ง
จบตีเนี่ยนะ
จบตีที่ที่รามคำแหงใบหนึ่งที่ผมเลี้ยงรับรับปริญญาไปใบแรกอันนี้ใบที่สองจบแล้วแหละเขาจบแล้วแหละ
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ยังไม่รับ
อืม ตอนนี้ครอบครัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ใน
ก็อยู่
ในระดับหนึ่งเลยของ
ครับก็ก็
ของนักมวย
ก็ก็คิดว่าอยู่ในสังคมมวยได้แบบไม่อายใคร
อืมแบบไม่อายใครอืม
ก็ไม่ได้ถึงขนาดเลื่อนเลออะไรดีมากมายแต่ว่าอยู่ได้
แล้วทุกวันนี้มึงยังทำงานทำอะไรไหมรู้ว่าไม่ได้ทำมาสอนมวย
ก็สอนมวยครับอยู่บ้านสอนมวย
แล้วได้ข่าวว่ามึงทำหลานชายด้วยแม่ไอ้
นะครับไปทอดไป ใช่ครับทำใช่ครับใช่ชายน้อยวรวุฒิ
ชายน้อย วรวุฒิ
เพิ่งไปต่อยญี่ปุ่นกันมานะครับ
อ่า เออตัวนี้ก็มีแววอยู่
ก็ยังทำอยู่
ก็ยังยังต่อยอยู่ตัวนี้
ก็ยังต่อยอยู่ครับเดี๋ยวนี้เขาจะไปอุซเบย์มั้งครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ไปเที่ยวก็เลยครับไปพามวยไปต่อย
อื
ครับ
ม
เพิ่งไปต่อยญี่ปุ่นแพ้กลับมา
นักมวยมันก็น้อยคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างมึงนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะต่อยมวยโอเคอาจจะไม่ได้เป็นแชมป์แต่หลังจากเลิกมวยมาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งของมีลูกก็ลูกดีทั้งสองคน
ครับครับครับ
เรียนจบไม่เกเรไม่อะไรแล้วมึงถ้าพูดถึงสมัยเราเป็นนักมวยนักมวยยุคปัจจุบันมันคนละอย่างกันนะอยากมีอะไรฝากถึงนักมวยรุ่นใหม่หน่อยไหม
ไม่ไม่ ก็น้อง
เรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการเก็บเงินเรื่องมารยาทเรื่องอะไรพวกเนี้ย
น้องมวยรุ่นนี้นะครับผมว่าดีกว่ารุ่นสมัยก่อนเราเยอะ
ดีกว่า
ดีกว่าเยอะถ้าถ้าเขารู้จักวิธีการนะครับ
อืม
ส่วนมากคนที่มาคือไม่รู้วิธีการคือสมเลเทไปเรื่อยนะครับ
อืม
อย่างพี่มาศผมเนี่ยยังมีวิธีการของพี่มาศของส่วนตัว
มันมันก็ต้องมีแต่ละคนมันก็ต้องมีความคิดของคนของใครของมัน
ใช่ครับใช่
ต่อยมวยจะเก็บยังไงอะไรยังไงการฝึกซ้อมยังไง
ก็มีสองอย่างให้เลือกนะครับถ้า ถ้าไม่อยากเรียนก็
ต้องต่อยมวย
ต่อเก็บเงินให้เยอะๆถ้าต่อยมวยไม่เก่งเท่าไหร่ก็เรียนคู่ไปด้วย
อืม อืม อ่า
คนที่จะเอาดีทั้งสองอย่างได้พร้อมกันเนี่ยยากแต่ก็มีนะครับแต่ก็มีอยู่แต่ก็ยาก
มันยากยาก มันก็มีอยู่เพราะ
ยาก
เป็น เรียนด้วยนี่มันต้องไปเรียน
ใช่ไม่เหนื่อย
เช้าต้องวิ่งแต่เช้าวิ่งก่อนเขากลับมาทีหลังเขาแล้วก็ต้องมาซ้อมหนักกว่าเขา
ใช่ คูณสองครับ
อืมอืมใช่
จะจะเหนื่อยคนต้องคนต้องอดทนจริงที่จะเรียนแล้วแล้วต่อยมวยด้วยได้ก็ก็ต้องหนักเหมือนกัน
อืม เนี่ยอันนี้ก็เป็นเกร็ดประวัติของนักมวยนะครับ
ลองดูครับให้ลองลองเลือกดูว่าเราถ้าเราต่อยเก่งอะต่อยเก่งไปเลยเหมือนรถถังเนี่ยรวยไปเลยไม่ต้องเรียนก็ได้
อืม อ่าไม่ต้องเรียนก็ได้
<laughs> แต่ว่าถ้ายังก้ำกึ่งอยู่ว่ามาคว้าไว้หน่อย
ก็ต้องเรียนควบคู่ไว้
ครับเพราะว่าการทำงานเขาไม่ได้วัดที่มึงเก่งหรือไม่เก่ง
อืม
เขาวัดที่วุฒิปริญญา
อืมใช่
ใบที่ประกอบการว่าคุณจบอะไรมาเขาไม่รู้คุณเก่งไม่เก่งหรอกแต่มีใบเขาเรียกใบเซอร์อะ
อืม อืม
ไปไป
ก็ใบประกาศเนี่ยนะ
ถ้า ครับถ้าไม่ถ้าไม่เรียนก็เป็นเต็มที่ก็ยามรอพอ
อืม
จะได้เงินเดือนเท่าไหร่รอพอ
ก็เต็มที่หมื่นหมื่นสองถ้าปัจจุบันนี้นะ
ครับ พัฒนาการไม่มีเพราะฉะนั้นเราถ้าเราเรียนมาเรามีวุฒิเราขยับขยายอย่างเช่นผมเนี่ยตอนมาเรียนไปทำงานปุ๊บ เราก็สามารถที่อัพตัวเองไปอยู่ในสังคมได้
อืม ช่วงที่มึงทำงานเนี่ยช่วงนั้นมึงได้เงินเดือนเท่าไหร่หลังจากเลิกมวยแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเริ่มตั้งแต่ทำตั้งแต่แปดพันยันจบก็แปดหมื่นเจ็ดแสน
เดือนละเกือบแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
แปดหมื่นเป็นผู้จัดการทั่วไปนะตอน
แล้วตอนนี้ได้ข่าวมึงไปทำอะไรตรงไหนอีกอะเห็นมึงไปลงข่าว
ก็ไปทำไปเป็นที่ปรึกษาให้เขาหน่อย
ไปคุมตรงไหน อ๋อของ
ที่ที่ตรงไอ้สะพานใหม่ครับ
อืม
เราเป็นที่ปรึกษา
เกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยนะ
ก่อสร้างครับ
อ่า
ก็คอยดูคอยดูภาพรวม
อืม
เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง
อืมแต่ก็เราเราก็ยัง
ก็ยังอยู่ในวงการนั้นอยู่ครับ
อืมทุกวันนี้ก็ยังอยู่วงการมวยตลอด
ครับอยู่วงการมวยตลอดครับ
แต่คอนี่เขาเป็นนักมวยที่เขียนข่าวได้ดีมากนะ <laughs> เพราะปกติเราก็ไม่ค่อยอ่านแต่เวลาตะคอมันเขียนเนี่ยเราก็จะอ่านเกือบทุกบรรทัดมันเป็นนักมวยที่เขียนข่าวได้นิดหน่อย
ใช่ใช่ก็ก็คือเขียนจากความรู้สึกผมจะไม่เขียนเรื่องของคนที่ผมไม่รู้จัก
อืม
อย่างผมมาว่าให้มาเนี่ยผมแค่เห็นน้องแชมป์หอมพี่มาเฮ้ยผม เฮ้ยสิ่งนี้มันมันมองดูยากนะผมมองว่าเฮ้ยน้องแชมป์ทำไมต้อง
อืม
ต้องหอมพี่มาศก่อนก่อนขึ้นมาก่อนนั่นมัน
เนี่ยผู้ชาย น้อยคนนะที่จะทำแบบเนี้ยแต่นี่มันมันเคยชิน
น้อยคนนะเป็นสิ่ง สิ่งพวกนี้
มันทำมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ก็เขียนว่าเฉพาะคนที่เราสนิท
อืม
คนที่เราไม่รู้จักเราไม่กล้าเขียนถึงเขาว่าเป็นผมสังเกตเดี๋ยวผมจะเขียนแค่เรื่องราวของพวกเราที่ผมมาสัมผัสเรื่องไอ้บาสมั่งเรื่องผมมั่งเรื่องอาจารย์สุรัตน์มั่งเรื่องอาจารย์อยู่วนอยู่แค่นี้แหละ
อ่า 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 ก็คนคนใกล้ตัวเราถึงจะรู้ดีแล้วเรากล้าเขียน
คนใกล้ตัวใช่ใช่ใช่กล้าเขียนใช่เขียนแล้วเขียนเขียนจากความถูกต้องหรือเขียนจากหรือว่าเขียนจาก
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตแล้วก็
อืม
มันก็ทำให้เรา ฝึกสมองได้นะครับพี่มาใช่ย้อนนั่งตื่น
ฝึกสมองเพราะไม่นั้น อาจจะเบลอร์ได้อะไรได้
ใช่ตื่นเช้ามาได้นั่งคิดเอ้ยเรื่องนี้เป็นยังไงอย่างอย่างผมเขียนเรื่องนี้เมื่อวานเรื่องของธงชัยต่อศิลาชัย เฮ้ยเราเคยต่อยกับมันผมนั่งเขียน
อืมเออมึงคุยนิดหน่อยมวยทุกวันนี้ทำไมมันต่อยกัน
เป็นผมว่าเป็นสังคมนิยมความชื่นชอบของคนนะครับคนคน
ชอบให้แลกกัน
คนสมัยนี้ชอบเออชอบชอบไม่มีติดทิ้งโคดาว
อืม
ทำไมสังเกตว่ามวยชนะกันขาดทำไมมองคำว่าคลาสสิก
อืม
เฮ้ยมันต่อยดีเก่งสู้เก่งที่ผายเลยไม่มีใครสู้ได้
อืมใช่
พอมวยขาดเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหเหมือนมวยปลาหีเลย
อ่า
อ่าแต่แต่ว่าถ้ามวยมันเนี่ยไม่รู้ใครจะเจ็บว่ามันชื่นชอบมากมันก็เป็นแค่สังคมนิยมของคนมวยรุ่นใหม่
มันก็เปลี่ยนไป
ก็ตาม
ตาม
เราต้องเราต้องตามเขานะครับเราไปค้านไม่ได้นะครับเราตาม
ต้องตาม เพราะอย่างยุคสมัยของเรา
ครับ
มายุคสมัยมึง
ครับ
มาจนมาปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆ
ครับครับใช่มันเป็นวัฏจักรของการพัฒนา
อืม การพัฒนา
ใช่ใช่
แต่พูดถึงถ้ายุคนี้มันก็พัฒนาดีกว่าเมื่อก่อน
ดีกว่าเมื่อก่อน
หลายๆอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการเรื่องการ
ครับใช่การดูแลรักษา
การดูแลร่างกาย
ใช่ใช่
เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา
ใช่ครับใช่
สมัยมึงต่อยนี่ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีอาหารก็กินแบบธรรมดา
ไม่มี ใช่ครับใช่
ไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬา
เดี๋ยวนี้เขามีอะไรหลายอย่าง
จนทุกวันนี้มันมันต้องมีพวกนี้ถ้าไม่มีมันก็ไปไม่ได้อืมถ้าสมัยสมัยก่อนมึงต่อยมวยนี่มึงซ้อมหนักไหม
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ซ้อมหนักครับเพราะว่า
ซ้อมยังไง
มันหนักคูณสองเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ต้องไปเรียนด้วย
ก็ต้องตื่นก่อนเขา
คือใช่ตื่นตื่นตอนวิ่งก่อนเขา
ตื่นก่อนเขาวิ่งก่อนเขา
ใช่ใช่คือทำโปรแกรมทุกอย่างเหมือนกันเราสมัยก่อนเนี่ยเขา ค่ายแต่ละค่ายห้ามเขาจะไม่ต้องเรียนมวยเรียน
อืมใช่
ส่วนมากนะครับเราไม่เรียนถ้าคุณจะเรียนคุณต้องทำได้ให้ได้ตามโปรแกรมที่เขาวางไว้เราก็ใช้ดึงโปรแกรมเรามาเช้า
ไม่ไม่ค่อยให้เรียน อืม
วิ่งเช้าเตะเป้าเช้าก่อนเราไปโรงเรียนกลับมาก็ซ้อมเย็นกับหลังเพื่อนเลิกหลังเพื่อน
ใช่เพราะมึงเลิกเรียนเนี่ยเขาซ้อมกันเกือบเสร็จแล้วมึงมามึงก็ต้องมาเริ่มซ้อมใหม่
ใช่ก็ซ้อมใช่ ใช่ใช่
อืม
ดีอย่างหนึ่งคืออาจารย์แกก็เป็นอาจารย์เนี่ย
อืม
แกก็กลับพร้อมเราอะแกก็ไปสอนแกกลับมา
อ่า อ่า
ค่ายผมจะจะซ้อมซ้อมค่ำหน่อยห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มสามทุ่มบางคนถึงสี่ทุ่มก็มีนะครับแล้วแต่กลับมา
อืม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  อืม แล้ว
แต่ว่าต้องซ้อมไม่มีผิดโปรแกรมว่าจะเรียนหนังสือจะกลับมาเหนื่อยเฮ้ยวันนี้เหนื่อยไม่ซ้อมไม่ได้อาจารย์แกไม่ยอม
ไม่ได้ อืม
ก็ต้องซ้อมงั้น
มึงเรียนได้มึงก็ต้องซ้อมได้
ใช่เขาไม่ได้เขาจะคุณให้คุณเรียนได้เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะสมัยก่อนก็คือมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งนะมวยนะเลี้ยงนะแต่ละคนนะหัวหน้าค่ายก็ต้องการที่จะต่อยมวยเพื่อจะเอาไปต่อยเดิมพันอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
ก็เลยต้องซ้อมหนักนะครับแต่เขาเลยไม่ให้เรียนเพราะถ้าเรียนปุ๊บเนี่ยการซ้อมก็จะลดน้อยไปแต่ของอาจารย์ไม่เรียนเรียนส่วนเรียน
อืม
มวยส่วนมวย แกแยกแยะได้ได้ชัดเจน
เนี่ยเราก็อยากจะให้นักมวยรุ่นใหม่เนี่ยดูแบบตะคอเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างคือต่อยมวยด้วยเรียนด้วยแต่คือเราก็ต้องมีวินัยเรื่องการซ้อมไปโรงเรียนเช้ากูต้องวิ่งตื่นเช้าหน่อยตื่นเช้ามาวิ่งเสร็จกลับมาก็ต้องมาเตะเป้ามาอะไรเสร็จแล้วก็ถึงจะอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียน
ครับ ไม่มีเขาอ้างว่าเอ้ยเรียนเหนื่อยไม่ซ้อมไม่มี
อืมใช่
เราเราก็ต้องทำปรับตัวเองให้ได้นะครับ
อืมวันนี้เราก็พอได้รู้เกี่ยวกับเกี่ยวประวัติของตะคอเล็กเดชรัตน์นะครับใครที่จะเป็นนักมวยแล้วเอาแบบนี้เป็นต้นแบบก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นมวยเก่งตะคอเข้ามาไม่ได้เป็นมวยเก่งนะแต่เขามีความพยายามฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ อี พี นี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับครับผมสวัสดีครับ